สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม ก็มาในคลิปนี้ครับเป็นคลิปที่ผมยินดีที่จะนำเสนอมากๆเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นโปรแกรมการ burn ไขมันส่วนตัวของผมนั่นเองนะครับผมจริงๆต้องบอกก่อนว่าคือสมัยก่อนก่อนที่ผมจะเริ่มเข้าสู่วงการเพาะกายเนี่ยผมเป็นสาย CrossFit มาก่อนนะผมเป็นสายที่แบบเหมือนชอบเล่นพวก strength and conditioning ครับก็คือเล่นแบบเหมือนอะไรที่มันโหดๆอ่ะที่มันแบบต้อง burn ไขมันเยอะๆต้องยกอะไรแบบท่าแปลกๆอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งวันนี้จริงๆท่าในการยกเนี่ยจะไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่ครับผมเป็นท่าพื้นฐานเลยแหละแต่ว่าเป็นกลุ่มการฝึกที่ effective โคตรๆเลยเนื่องจากว่ามันเป็นการฝึกเพื่อให้ผมสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ และผมสามารถที่จะเผาผลาญไขมันได้ในระดับที่สูงมากถามว่าสูงขนาดไหน ผมพูดเลยว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับผมที่ผมฝึกในระบบนี้นะผมซึ่งมันมีชื่อว่าระบบการฝึกแบบ Metcon ครับผมซึ่งย่อมาจากการฝึกแบบ Metabolic Conditioning นะครับผมมันเหนือกว่าการฝึก HIIT เว้ยมันเหนือกว่าการฝึก HIIT มากนะครับเนื่องจากว่า HIIT เนี่ยมันเป็น interval ใช่ไหมมันเป็นรอบๆ คือเราจะทำเป็นรอบแล้วก็พัก แล้วก็ทำเป็นรอบแล้วก็พัก แต่นี่คือ Metcon ครับผม Metcon จะเป็นการลากครับผมจับคุณลากถูลู่ถูกังนะครับจนกระทั่งคุณไม่เหลืออะไรเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็นการฝึกในระบบ four round นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาผมฝึกอะไรประเภทนี้ผมจะฝึกในช่วงท้ายของการ work out ทั้งหมดของผมแล้ว แล้วผมก็จะมาเล่นอะไรพวกนี้นะครับผมในตอนท้ายสุด แต่ผมจะนำมาใช้ก็ต่อเมื่อผมเริ่มรู้สึกว่าผมเริ่มจะอ้วนแล้วผมเริ่มรู้สึกว่าผมจะมีไขมันส่วนเกินเพิ่มขึ้นเยอะนะครับตอนนี้เป็นช่วงท้ายของ bulking phase ของผมก็คือช่วงของการทำน้ำหนักหรือว่าการทำเนื้อของผมนะครับก็จริงๆกล้ามเนื้อก็เพิ่มขึ้นมาแหละแต่ว่าของแถมของการทำ bulking phase ก็คือการมีไขมันส่วนเกินเพิ่มขึ้นครับเพราะฉะนั้นผมหนีไม่พ้นแน่นอนการฝึก cardio ซึ่งการฝึก cardio ที่เข้มข้นที่สุดที่จะทำให้ผมสามารถลดไขมันส่วนเกินได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือการฝึกแบบ Metcon นี่แหละครับผมหลายคนอาจจะถามว่าแล้วทำไมไม่ไปขึ้นลู่วิ่งหรือปั่นจักรยานว่าลำบากน้อยกว่าอะไรประมาณนี้ผมต้องบอกกันว่าชีวิตของโค้ชปูแน่นครับผมเป็นชีวิตที่มีตารางการทำงานที่แบบล็อกไว้เลยแป๊บปุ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 ๊บนะฮะจะให้ผมมาเสียเวลาไป cardio เนี่ยทีละ สี่สิบห้า นาทีชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยบางทีในบางกรณีผมทำไม่ได้ แต่ถ้าไอเนี่ยผมทำได้แน่นอน ผมใช้เวลาไม่เกิน สิบห้า นาทีผมจบแล้ว แล้วผมสามารถเผาไขมันได้ในในระดับสูงมากกว่าการฝึก cardio แบบปกติถึง สาม เท่าด้วยกันนะครับผมตามงานวิจัยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการฝึกวันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูก่อนนะครับผมเอาท่าแรกผมแค่ชี้ก่อนนะนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะกลิ้งยางนี้ครับผม เราเรียกมันว่า tire flip นะครับผมก็คือผมจะกลิ้งยางไปนะครับผมผมจะกลิ้งไปข้างหน้านะครับสามครั้งแล้วกลิ้งกลับมาสามครั้งนะผมยางนี่ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวเนาะเพราะว่าต้องใช้กล้ามเนื้อแบบเรียกว่าทั้งตัวเลยแหละในการที่กลิ้งมันออกไปนะครับผมในท่าที่สองนะครับผมผมจะฝึกท่านี้ครับผมก็คือท่า push press ก็คือผมจะใช้บาร์เบลนะครับผมบาร์เบลตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็ ผมจะตั้งมันขึ้นครับปุ๊บ นะครับผมก็จะดันขึ้น นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็ น้ำหนักที่ใช้ไม่ได้หนักมากครับผมน้ำหนักที่แบบเหมือนผมสามารถที่จะควบคุมมันได้นะครับเนื่องจากว่าโดยปกติแล้วเนี่ยผมจะฝึกท่าพวกนี้ในตอนท้ายของการฝึก weight training ทั้งหมดของผมแล้วนะก็น้ำหนักเนี่ยหลายๆคนเห็นอาจจะขำว่าโค้ชปูมึงยกแค่นี้หรอวะยกแค่นี้แหละนะครับตอนท้ายสุดนะนะมันไม่มีแรงแล้วเว้ยนะครับก็จำนวนครั้งคือแปดครั้งครับผม กลิ้งยางแล้วก็ push press แปดครั้งเสร็จแล้วผมจะจบด้วยการฝึกท่า box jump ครับผมก็คือเป็นการฝึกแบบ explosive movement ก็คือการกระโดดนั่นเองนะก็คือเราจะทำแบบนี้ครับ ย่อลงกระโดดขึ้นปุ๊บ แล้ว stand tall ครับผมคือยืนขึ้นนะครับผม นะครับลงใหม่กระโดดขึ้นใหม่ สองนะครับฟึบฟึบ แบบนี้นะครับผมจำนวนครั้งก็แปดครั้งเหมือนเดิมครับผมประเด็นสำคัญของการฝึกนี้ก็คือ <laughs> พูดแล้วก็สะท้อนใจตัวเอง ผมทำสามท่านี้นะครับผมนับเป็นหนึ่งรอบเราจะทำ four round ครับผมเราจะทำทั้งหมดสี่รอบด้วยกันแล้วมาดูว่าสภาพของผมจะเป็นยังไงนะนะครับก็ถามว่าพักตอนไหนเอาเวลาไปพักที่บ้านแล้วกันแต่ตรงเนี้ยทำให้สุดก่อนทำให้หมดก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงเนาะ อ่ะเดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ย เออ หนึ่งรอบผ่าน ฮู้ โอ้ย สองพัน โอเค ยังหายใจไม่ทันนะครับ ก็อันนี้คือเป็นการฝึกเพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะ แต่เป็น สิบห้า นาทีใน ในโลกที่เรียกว่า นรกนะครับ ที่นี่มันยิมหรือนรกวะเนี่ย <laughs> แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ครับผม อันนี้เป็นระบบการฝึกส่วนตัวของผมนะ นะแต่ว่า ถ้ายิมใครนะครับผม มีอุปกรณ์ลักษณะนี้นะครับ มียาง มีบาร์เบล มี bubble plate มีกล่องนะครับ ใช้เลยนะครับ โคตรที่จะ recommend มัน burn ไขมันหนักมากจริงๆนะครับ แล้วก็ช่วยรักษากล้ามเนื้อให้คุณได้ดีมากด้วย แล้วก็สร้างกล้ามเนื้อให้คุณด้วยนะครับ ก็มันโคตร effective เลยนะครับ ระบบการฝึก Metcon นะ นะฮะแต่คุณต้อง make sure ว่าฟอร์มของคุณถูกต้องนะครับผม ยกยางนะครับ ใช้ขายกนะ ไม่ใช้หลังยกนะครับ ถ้าใช้หลังยกปวดหลังแน่นอนนะครับผม ปัญหาการบาดเจ็บเจอแน่นอน push press ไม่ใช่ shoulder press ใช้แรงจากขาระเบิดขึ้นนะครับผม เป็นการฝึกแบบใช้แรงระเบิดนะ เช่นเดียวกับการ box jump ครับผม ถ้าสังเกตคือผมจะค่อยๆลงนะครับ ผมโดดขึ้นไปแล้ว ผมลงทีละข้าง เพื่อ save หัวเข่าของผมนะครับผมให้เข่าผมเนี่ยมันห่างไกลจากการบาดเจ็บนะครับผม low impact นั่นเองนะครับ ก็ฝากเอาไว้ในอ้อมอกใจระบบการฝึก Metcon นะครับ เดี๋ยวมีมาให้ดูอีกเรื่อยๆนะ จริงๆ นี่เป็นหนึ่งใน เรียกว่าเป็นร้อยๆโปรแกรมที่มีอยู่ในระบบการฝึกประเภทนี้นะครับผม ก็ เดี๋ยวขอผมไปพักก่อนนะครับ ก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ หรือคุณชอบโค้ชปูแน่น อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่ผมจะมานำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ